เอาเลยครับสครับนี่พวกผมจังไกที่ channel นะครับผมนี่นะสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่ในคลิปพิเศษหน่อยนะผมนั่นคือคลิปที่เราจะมาเล่าเรื่องที่ผมแต่งขึ้นกับเพื่อนที่โรงเรียนนะผมคือแต่งส่งครูก็จะเป็นยังไง ไปชม intro ก่อน
I'm like, hey, what's up? Hello. To my
โอเคครับผมเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างศัตรูนะครับผมเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ Minecraft นะครับที่ผมแต่งขึ้นเพื่อที่จะส่งครูในวันพรุ่งนี้นะครับผมคือครูให้แต่งอะไรก็ได้แต่งเป็นแต่งเรื่องแหละผมก็เลยแต่งคิดไอเดียกับเพื่อนสองมันเป็นคู่นะครับผมสองคนคิดกับเพื่อนว่าจะแต่งเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วกัน ความสัมพันธ์ระหว่างศัตรูกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีตัวละครในเกม Minecraft ที่มีชื่อว่าสตีฟและครีปเปอร์ทั้งสองตัวนี้เป็นศัตรูกันมีอยู่วันหนึ่งสตีฟกำลังสร้างบ้านอยู่ริมน้ำสตีฟได้เริ่มสร้างบ้านไปเรื่อยๆ และตอนนั้นเขาสร้างบ้านกำลังจะเสร็จสมบูรณ์อยู่แล้วแต่มีตัวละครที่มีชื่อว่าครีปเปอร์ที่มีความสามารถระเบิดตัวเองและเกิดใหม่ได้ มันได้เดินมาข้างๆบ้านของสตีฟที่กำลังสร้างและได้เจอกับสตีฟเข้า สตีฟไม่ใช่ดิ <laughs> ครีปเปอร์จึงทำการพองตัวระเบิดใส่บ้านของสตีฟทำให้บ้านของสตีฟนั้นพังในที่สุด จึงทำให้สตีฟมีความฝังใจเคียดแค้น สตีฟเลยตั้งใจคิดวิธีการต่อสู้กับครีปเปอร์และได้ศึกษาหาวิธีป้องกันการระเบิดของครีปเปอร์ สตีฟทดลองจุด TNT หรือระเบิดนี่เอง และใช้อุปกรณ์ต่างๆที่เขาคิดค้นขึ้นมานั้นป้องกันระเบิด TNT ดู แต่ก็ไม่ได้ผลเลยสักครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่งสตีฟได้ทำการทดลองกับอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายของเขา สตีฟได้ทำการจุด TNT แต่เขาดันทำพลาด เพราะสถานที่ที่เขาจุดนั้นเป็นตรงบริเวณริมแม่น้ำที่บ้านเขา พอสตีฟจุดทำให้พอสตีฟจุด TNT ตกลง TNT จึงตกลงไปในน้ำที่อยู่ข้างๆบ้านสตีฟ สตีฟจึงคิดในขณะที่ TNT ตกลงไปในน้ำต้องทำให้บ้านและตัวเขาเองนั้นแตกไปเสี่ยงๆแน่นอน แต่พอผลที่ออกมาคือแรงกระแทกของ TNT นั้นมีแรงน้อยลงอย่างมาก เพราะเหตุนี้จึงทำให้สตีฟรู้ว่าน้ำนี่เองที่สามารถกันแรงกระแทกของระเบิดของครีปเปอร์ได้ แต่ถึงจะกันแรงระเบิดได้ แต่น้ำนั้นก็ไม่ได้ทำให้ครีปเปอร์นั้นตายเลย แค่ทำให้มันระเบิดได้ประสิทธิภาพน้อยลงเท่านั้น สตีฟจึงหาวิธีเพื่อที่จะสร้างสตีฟจึงหาวิธีเพื่อที่จะใช้ดาบไปตีครีปเปอร์ให้ตาย แต่ทว่าการใช้ดาบไปตีครีปเปอร์นั้น เป็นการที่ต้องเข้าไปใกล้ๆมากๆเลย อาจทำให้โดนสะเก็ดของระเบิดได้ ดังนั้นสตีฟจึงคิดที่จะใช้ธนูในการยิงครีปเปอร์และขุดดินรอบบ้านเพื่อที่จะให้น้ำจากแม่น้ำไหลเข้ามาล้อมบ้านหนึ่งสัปดาห์ต่อมาเขาก็ได้เตรียมพร้อมแผนการล่อครีปเปอร์เข้ามาหาสตีฟ แล้วสตีฟจะยืนอยู่อีกฝั่งทางบ้าน เปิดหน้าแป๊บหนึ่ง และเตรียมธนูยิง เอ้ย และเตรียมยิงธนู พอเริ่มตามแผนแล้วเขาก็ทำการไปป่วนที่อยู่ของครีปเปอร์ และล่อครีปเปอร์เข้ามาหน้าบ้านตามแผน พอครีปเปอร์ลงน้ำสตีฟก็ได้ทำการระดมยิงธนูใส่ครีปเปอร์ จนทำให้ครีปเปอร์บาดเจ็บอย่างมาก แต่ทันใดนั้นเองก็มีคู่อริของครีปเปอร์คือซอมบี้นั่นเอง ซอมบี้ได้เดินเข้ามาด้านหลังของสตีฟที่กำลังหาธนูในกล่องเก็บของอยู่ ในเมื่อที่ครีปเปอร์มีความแค้นกับซอมบี้ เพราะเจ้าซอมบี้ตัวนี้ได้ไปกัดเข้าที่หัวของครีปเปอร์ ของลูกครีปเปอร์นะครับผม ที่กำลังหาของเหมือนกันกับสตีฟ ทำให้ลูกของครีปเปอร์นั้นติดเชื้อในสมองและตายในที่สุด ด้วยการที่แค้นมากและมีความผูกพันกับสตีฟที่ต่อสู้กันมานาน เขาเลยอยากที่จะช่วยเพื่อนในฐานะศัตรู และแก้แค้นซอมบี้ด้วยไปเลย ไปด้วยเลย และแก้แค้นซอมบี้ไปด้วยเลย ใช่ไหมวะถูกแล้ว แต่ในที่ที่ครีปเปอร์อยู่นั้นห่างจากซอมบี้เป็นอย่างมากครีปเปอร์จึงทำการใช้พลังขีดสุดท้ายนั่น คือการที่ทำให้ตัวเองระเบิดเป็นวงกว้างมากๆ แต่มีข้อแม้อยู่ว่าถ้าเขาใช้จะทำให้ครีปเปอร์ไม่สามารถใช้พลังการเกิดใหม่ได้ ในเมื่อเป็นการแก้แค้นให้ลูกและช่วยเพื่อนคนคนหนึ่งที่ต่อสู้กันมานานครีปเปอร์จึงบอกให้สตีฟโดดลงน้ำและใช่ไหมวะ โดดลงน้ำอะไรวะเนี่ย <laughs> โดดลงน้ำซะ อ๋อ โดดลงน้ำซะ พอสตีฟเนี่ยโดดลงน้ำครีปเปอร์ก็ทำการพองตัวและระเบิดขั้นสูงสุดทำให้บริเวณนั้นเรียบเป็นหน้ากลอง ซึ่งทำให้ซอมบี้ตัวนั้นสลายไปเลย แต่สตีฟนั้นรอดเพราะอยู่ในน้ำ พอสตีฟขึ้นมาจากน้ำก็ทำให้เขารู้ว่าครีปเปอร์นั้นพยายามที่จะช่วยชีวิตเขาไว้ สตีฟจึงทำการ <laughs> สตีฟจึงเสียใจอย่างมากที่เสียศัตรูที่สู้กันมานาน จนเหมือนเป็นเพื่อนกันไปแล้ว จบ แค่นี้แหละนะครับผม ก็มันก็เป็นเรื่องที่แบบผมแต่งขึ้นมานะ อาจจะไม่ดีนะครับ ก็ขอโทษด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้เจอกันนานนะ เพราะอะไร เพราะว่าผมไปสอบนะครับ ไม่ได้ไปสอบดิ ผมติดสอบ ผมติดสอบอยู่ 2 วันนี่เลยครับ แล้วก็วันนี้มีตารางลงคลิปก็สอบเสร็จพอดีก็ลงแม่งเลยนะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคิดไอเดียมาใหม่ขึ้นมาแล้วก็ทำคลิปขึ้นใหม่นะครับผมก็ตอนนี้เรามี outro ใหม่แล้วก็ intro ใหม่ด้วย เจอกันที่หน้าครับผม <laughs> ดีดนิ้วไว้ข้างนี้ดีกว่า โดยครับ
In a million, my lucky strike. Got me so high and then she dropped me. But she got me, she got me, she got me, yeah. Took me inside and then she rocked me. She keep me up all night. This is what it sounds like.